ครับพี่น้องชาวเดียว เฟซบุ๊กแฟนเพจ ช่องอเดียวทวัฒน์ครับ วันนี้ สายๆหน่อย นะครับประมาณบ่ายโมงได้แล้วล่ะ พามาหาปลาเหมือนเดิมครับ วันนี้ เป็นของใหม่ครับ นะ สามเซน นะครับสามเซน เอ็นเบอร์เก้านะครับลึกห้าสิบ ลุยหมายนี้เลยครับจะมีตัวมีตัวก็ ลุ้นรวมกันครับ นะ วันนี้มาสองหัวเด็ดๆไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมวางตะข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยครับจะมีตัวไหม ได้มากได้น้อยก็ ลุ้นไปพร้อมกันน้ำร้อนมากเลยครับ เดินลงหูร้อนระอุเลย ไม่รู้กี่องศานะบ้านเรา สี่สิบหรือเปล่าขนาดน้ำยังร้อนขนาดนี้ สุดๆเลยครับไป ไปเก็บกู้กันเลยครับ มากน้อยก็ค่อยว่ากัน ยาวขบวนมาเลยครับไปเดี๋ยวผมจะพามาลุ้นกันครับ ขาวๆในน้ำจะได้เยอะขนาดไหนครับ ไปครับ นี่ครับ อากาศร้อนเลยครับพี่น้อง ไปครับ เก็บกันเลย จะได้สักกี่ตัวครับ มาเลยครับตัวแรกพี่น้อง ตัวสองตัวสามครับ ตัวสี่มาแล้วครับ ตัวห้าครับพี่น้อง ห้าตัวหก นี่ครับ ตัวเจ็ดตัวแปดครับ ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง มีไม้มาด้วย นี่ครับ ผลงาน มาแล้วครับเป็นพวงครับพี่น้อง ไม่โกหกครับพี่น้องของจริง ของแท้นี่ครับ นี่นะครับอู้น้ำร้อนมากพี่น้อง อู้ ปลายังใสสวยใสใหญ่ด้วย หลุดครับ เอาไม้ออกก่อนครับ สองบั้งพอแล้วครับพี่น้อง ผมใส่สองหัวนะวันนี้ออกมาใหม่ด้วย มีหอยด้วย หอยไม่เอา ไม้ก็มี มีปลา มีปลากดด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหตรงนี้เป็นพวงเลยครับ ปลากดอีก ปลาลูกหมูอีกครับ นี่โอ้ติดอะไรเนาะ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับติดขอนครับ นี่ครับพี่น้อง มาได้ยังไงครับถูก เต็มคาราเบลครับ ลูกหมูอีก โอ้ เต็มเลยครับ ร้อนครับ น้อง เต็มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไม้ก่อน ปลดหมดปะครับพี่น้องเอ้ย ปลาหนูอีก พี่น้อง ดูครับ นู่นครับ เต็มเลยครับจะเสร็จไหมวันนี้ผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ลุยครับ น้ำร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ขาดผมนั่งอยู่ในน้ำยังร้อนเลย อุณหภูมิเท่าไหร่เนาะ สองครับ สองรอบก็พอแล้วพี่น้อง ว่าจะกลับแล้วครับนี่ เต็มคาราเบลอีกแล้วครับ เอา ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ น้อง ได้อยู่ประมาณสองสามโลครับ พี่น้องครับ เอาเป็นว่า ทบสามนี้เอาไปปลดอยู่บ้านนะ เพราะว่า อากาศร้อนมากครับ ไปครับ ไปเก็บแล้วกลับบ้านกันเลยครับไปเอาปลาไปปลดที่บ้าน รอบนี้คงพอพี่น้อง เต็มคาราเบลเลย นี่ครับ นี่ครับ ไปครับไปเก็บกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พอเลยครับบังนี่ กลับบ้านครับกลับบ้านครับพี่น้อง ดูครับ พี่น้องดูนะครับ โอ้โห ปลดไม่ไหวครับ ขอไปปลดที่บ้านนะ อากาศมันร้อนครับ ต้องพูดถึงเลยครับ ขอไปปลดที่บ้านนะ นี่ครับ มาครับเก็บไปพร้อมๆกันครับ ติดอะไรเนาะ น้องเอ้ย นี่ครับ ครับติงคาราเบลครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เป็นฝูงครับ นี่ครับ ขอไปปลดที่บ้านนะ เอาไข่ในโอก็โอครับ ดูครับ แบบนี้ว่าไงครับพี่น้อง นี่ครับ บางนี้ผมบอกว่าเลยรู้เรื่องครับ เดี๋ยวนะ ไม้ก็เยอะครับพี่น้อง แช่น้ำไปก่อน ไป ว่ากันที่บ้าน ไม่ไหวครับ ร้อน มาครับพี่น้องเอ้ย เป็นหอบเป็นหอบ นี่ครับ พอแล้วครับบังนี้ บทคนเดียวไม่ แต่ปลดคนเดียวมันร้อนครับ บังนี้สุดท้ายครับบังที่สามครับ โอ้โห ติดอะไรเนาะ ครับ เต็มบาคาราเบลครับพี่น้อง โอ้ ติดอะไรเนาะ เออ อืม บัวจะข้ามแล้ว โอ้โห โอ้ย โทรศัพท์ด้วย เต็มคาราเบลเลยครับ คีบ นี่ครับ ปึ๊บ มีปนูด้วย นี่ครับ โอ้ย ไม่ไหวครับพี่น้อง คนเดียววันนี้ พอแล้ว โอ้ พอแล้วครับกลับบ้านครับ นี่ครับพี่น้อง กลับบ้านครับ ไปครับพอแล้วครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านเราแล้วครับ ไปปลดบ้านนะ ปลดไม่เสร็จแน่ครับนี่ งานวันนี้ครับสามยกพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ บางสามนี่ผม เอาไปปลดบ้านนะ นะครับไม่ไหวครับร้อนครับ แล้วก็ อันนี้ก็เต็มกระติกแล้วครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ถือว่าโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอเดี่ยวท่าวัดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับพีนี้ เต็มกระติก กับเต็มมองครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย